ทีนี้ในที่สุดกระเป๋า iPad Recycle ของพี่ตาก็สำเร็จลงแล้วนะคะ ทีนี้พี่ตาจะมาบอกถึงประโยชน์พิเศษของกระเป๋าอัจฉริยะใบนี้นะคะ เขามีความพิเศษก็คือเนี่ยค่ะ เห็นซิปตรงนี้ไหมคะ เราเปิดซิปออกแหวกกระเป๋านิดนึง แล้วเราก็จะเห็นช่องเสียบแบตนะคะเราสามารถเอาสายแบตเสียบเข้าไปตรงนี้ได้เลยค่ะ อุ๊ยอุ๊ยมองไม่เห็นนะคะ นี่เห็นไหมคะ เราสามารถเสียบแล้วอาจจะแขวนไว้ก็ได้ หรือเราอาจจะวางทิ้งไว้ก็ได้ เห็นไหมคะ มันสะดวกสบายมากเลย โดยไม่ต้องเอา iPad ออกจากกระเป๋า และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของกระเป๋าของพี่ตานะคะ ก็คือการใช้ค่ะ กระเป๋าใบนี้จุดประสงค์ก็คือเราต้องการหิ้วออกไปใช้นอกบ้านใช่ไหมคะ เวลาเราหิ้วเขาลงจากรถแล้ว เราจะใช้เขาวิธีก็สะดวกมากเลย โดยการที่เราก็ไขซิปนี้ลงมานะคะซิป1แล้วก็ไขซิป2ลงมาอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เปิดเขาออกอย่างนี้ เห็นไหมคะ สะดวกมากเลย เปิดเขาออกแล้วก็ตั้ง iPad ขึ้น ชวาบเห็นไหมคะ แล้วเราก็สามารถเล่นได้สะดวกสบาย จุ๊บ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  พอเล่นเสร็จแล้วเราจะเก็บยังไงดีคะ วิธีเก็บก็สะดวกมากนะคะ นี่นอน iPad ลง ปิดจึ๊บ แล้วก็ปิดกระเป๋าปึ๊บรูดซิปนี่เห็นไหมคะรูดซิปขึ้น แล้วก็สะดวกสบายมากเลย ทีนี้อันที่3กระเป๋าใบนี้เนี่ย เวลาเราลงจากรถใช่ไหมคะ เราก็ถือกระเป๋า iPad แล้วใช่ไหม แล้วก็ขี้เกียจที่จะถือกระเป๋าถือไปด้วยใช่ไหมคะ เราลงไปนิดๆหน่อยๆพี่ตาก็ได้ทำช่องไว้ตรงนี้ค่ะ ปิ้ว เห็นไหมคะ เห็นช่องเล็กๆตรงนี้ไหมคะเอาไว้ใส่กระเป๋าตังค์ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ เอาไว้ใส่เศษตังค์ เอาไว้ใส่บัตรรถต่างๆ บัตร ATM หรือบัตรเครดิตก็ได้เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ กระเป๋าน้อยสวยงาม เห็นไหมคะ ก็อยู่ตรงนี้ก็สามารถใส่อะไรต่างๆได้นะคะ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ทั้งสวยงาม ทั้งน่าใช้ แล้วก็มีประโยชน์พิเศษนะคะ คลิปกระเป๋ารีไซเคิลของพี่ตาก็จบลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีนะคะ